กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมพอเที่ยงเดินทางมาจากวัดศรีเกตครับผมนี่มีโอกาสได้มาแวะคุณแม่ปะเนาะครับผมเนาะแม่ปะเพราะว่าได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาแม่เพิ่นได้ทั้งล่างทั้งบนครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็ได้อยากเอามาติดตามเพื่อว่าคุณแม่จะมีเลขเด็ดๆไปให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้ เสี่ยงโชคกันเนาะครับผมเนาะไปครับท่านผู้ชมว่าหลายยายห่างเขาเดินทางไปถามกับคุณแม่แล้วเลยว่า งวดนี้ฝันหรือยัง ได้เลขตัวใดเด็ดๆให้พี่ให้น้องได้ไปเสี่ยงโชคแน่ ก็ต้องไปถามกับคุณแม่ปะพร้อมๆกันเลยครับผมโอ้มันนั่งอยู่ข้างในครับผมเนาะ ขายปิ้งไก่ครับผมนั่งอยู่ข้างในไปครับไปถามมึงน้ำคุณแม่แล้วเลยว่าจะให้ตัวใดให้พี่น้องไปเสี่ยงโชคกันพบกันครับผมเนาะ
เดี๋ยวใส่สวัสดีกันไหมก่อน
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ปะแม่ปะแม่ปะครับ
แม่ปะบ่นี่
จ้า
ครับผมแม่ปะ
จ้าจ้าจ้า
อ๋อ ได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาถือทั้งบนทั้งล่างก็เอาไปลอยเอาเหล็กมาใส่เนาะบ่ได้มาเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับผม
อัน ก็ได้เท่าแม่มาบอก ก็มาขอฝันบอกทั้งพ่อทั้งแม่ เพิ่นก็ว่าซื้อเด้อลูก105เพิ่นว่า
โอ้
แม่น
105บอกตรงคักเนาะ
อืมครับครับ
105ก็เลยว่า
อ๋อ
มันแม่นบ่อันมาขอฝันบอกจังซี่ผู้เฒ่าว่าให้ซื้อขึ้นซื้อลง
ครับ
ก็ซื้อ5005 5225ก็ซื้อ5335ก็ซื้อทั้งบนทั้งล่าง
อืม เออ 335 5005 225
โอ้มีโชคโชคใหญ่โชคใหญ่
แม่น
335 เออ
แม่น
ครับ
เนาะ คนสิมีโศกบ่ยากตัวนี้
ครับ
แสดงว่างวดนี้ต้องได้ตัวเด็ดไปให้ท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะ
ครับมีตัวเด็ดๆแท้ครับผมพอเทื่อง
แต่ว่าตัวเด็ดนั้นมีมักอยู่27กับ52งวดนี่
งวดนี้บ่ครับ
แม่น
27กับ 52ได้มาแต่ไสแม่27กับ 52
แม่น มัก นำมาสองงวดเหรอ
โอ้นำมา2 งวดแล้ว
เป็นเลขมักแม่น
ครับ
บ่มันบ่เป็นความฝันบ่มีผู้ใดมาบอกไงบ่งวดนี้ยังพอได้มีบ่
บ่ทันมีอยู่แต่ว่ามักน่ะนะ
มันเป็นตัวเลขที่เจ้าของชื่นชอบ
แม่น
มักมัก
พูนมาแล้วยายตอง
โอ้ครับผมสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า
คุณยายต้องขายปิ้งไก่
ยายตองเราหมานตัวได้3 ใบพุ่นน่ะ
โอ
โอ้
้
ลอตเตอรี่
แม่น
335บ่ครับ53เนาะ
553
<laughs>
เออเนาะ
โอ้สาธุสาธุ
จ้า มาขึ้นก็ถือได้เลขเล่ามาขึ้น
ลาวกระถือกอีกไทย
นี่
แม่น
กระถือก ถือกทั้งไทยทั้งลาวพอเทื่อง
69มาขึ้น
เอาไปเอาจังไหนคุณแม่อันเลขลาว
ก็มักเนาะ
บ่มีแนวทางให้ FC บ่มื้อนี้
ก็มีอยู่แนวทางกับเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์ก็ตะของมักแน่นะ
มัก
อืมครับ
มันยังจักมื้อจักออกเทื่อนึงนี่
เพิ่นว่าออกวันจันทร์วันศุกร์กับวันพฤหัสอีหยังนี่ล่ะ
โอ้พอเที่ยงกับบ่ฮู้จักเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
สามมื้อเนาะ
ครับ
แม่น
ก็เลยถามคุณแม่แล้วเบิ่ง
ลูกเล่นก็เลยเล่นน้ำลูกนะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าลู
<laughs>
กละลูกเพิ่นถือดุเด้
โอ้ครับครับ
บ่
เมื่อคืนก็ถือเพิ่นถือเทื่อละหมื่นสองหมื่นเทื่อละร้อยเทื่อละ200เพิ่นก็ถือเด้
อ๋อ
ครับ
มื้อนี้วันหยังก็บ่แอมมื้อนี้
มื้อนี้วันอังคารครับผม
วันอังคารบ่
ครับวันอังคารวันที่19เลยเนาะเฮ้
วันที่ 19
19 ครับผมวันที่ 19มื้อนี้ครับ
มันออกวันหยังแน่ก็อัน
มันออกผม มันออกวันไหน
วันพุธวันจันทร์วันศุกร์บ่
บ่
จันทร์พุธศุกร์
ห้วยแสดงมือนี่ตัวสนอ
แม่น
ต่างประเทศเอาให้แนวทางอัน ต่างประเทศนำแนวคุณแม่ ว่าได้ดูๆนั่นเพื่อ FC เพิ่นเสียไปเสี่ยงโชคเอาไปเฮ็ดทุนก่อน
แนวทางอีหยังต่าง
แนวทางลาว
โอ้ อันเบิ่งบ่เป็นดอกลูกสาวเพิ่นเบิ่งให้
บ่
ซื้อน้ำเพิ่น
โอ้ซื้อน้ำเพิ่น
ครับ
แม่น
นะว่าตัวเลขเพิ่นบ่มีบ่
ตัวเลขฮอดมือเพิ่นแล้วมันสิมา
โอ้ฮอดมือ
มันบ่ได้เบิ่ง มื้อนี้มื้ออื่นเด้
โอ้ผมคิดว่าได้ตัวดีมาแล้วว่าซั่นดอกเอาเตรียมตัว
อ๋อ
บ่
จะซื้อ
มื้อมันออกติเพิ่นสิบอก
โอ
ครับ
้
อันมื้อนี้ก็คือได้เลขใหญ่มาเลข27บ่คุณแม่
27กับ52
27กับ52เนาะ
แม่น
ให้ FC เปลี่ยนแนวทางเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับผม
เดี๋ยวจะค่อยมาติดตามอีกครั้งหนึ่งว่าฝัน
แม่น
สิฝันได้จังไดแน่เนาะ
แม่น
ลองไปพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชม27กับ52เนาะ
จ้า
2772 2552เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
โอ้ดังอยู่ได้งวดก่อนนี่ 25 แม่
ครับโอ้ยงวดก่อนนี่เขาอั่นกันสนั่นเลยเนาะพอเทื่องเนาะ
โอ้ยมันสิบ่ลอยออกงวดนี้ดีบ่ล่ะเหรอ
บ่แน่ครับบ่แน่นอน
อย่างงวดก่อนคือจังงวดก่อนน่ะเนาะออก0 05ดังว่าซั่นเนาะแต่บ่ออกเนาะมาออกงวดหนึ่งหันเนาะ
ครับครับพอเทื่องครับแม่นครับ27กับ25เนาะ 28
กับ 52แม่น
<laughs> ดังแห้ง
เออง
อาจสิมาร้อยงวดนี่ก็ได้เนาะแม่
วดที่แล้ว
ปะเนาะ
แม่นมันบ่ออกมันสิ มันอาจจะออกงวดหน้าเนาะ
อาจจะออกงวดนี้ล่ะ <laughs> งวดที่ผ่านมามันดังมันบ่ออกมันมาออก05มันจะมาออกวันที่อันนี้ละวันที่1
1 สิงหานี่ล่ะ
สิงหานี่
แม่น
ครับ
นี่ละ มันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเอาลองไปพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้า
2552ไปแล้วก็กลับมานำแน่ล่ะขึ้นบนแล้วก็ลงล่างเนาะ2772ครับท่านผู้ชม
จ้า
คุณแม่เพิ่นให้เป็นแนวทางเป็นตัวที่คุณแม่เพิ่นชื่นชอบ
จ้า
ก็เฮาก็นำไปนำคนมีดวงนี่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้า
ว่าแม่เรางวดที่ผ่านมาได้ทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้เขาก็ขอติดตามติด ต้อยให้แขนไปสักก่อนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้า
เพื่อว่ามีโชคมีลาภไปนำแม่เรา
จ้า
อ๋อมันอยู่ใกล้ถนนครับท่านผู้ชมมันก็จักรถเสียงรถหยังแน่เนาะรถการเกษตรรถเพิ่นมาซื้อสิ่งซื้อของแน่ เพราะว่ากันเด้อครับท่านผู้ชม
อยู่ข้างทางเสียงดังเนาะพ่อเทืองเนาะ ครับผมครับผม
แม่น แต่ว่าอันคุณพ่อคุณแม่ของคุณยายเพิ่นได้มาบอกแม่นบ่งวดนี้
บ่ทันมาบอกเด้เพิ่นสิมาบอกวันพระ
โอ้สิมาวันพระ
แม่น
ส่วนมากจะเป็นวันพระ
แม่นเพราะว่าอันมุตะข่อยวันพระก็ไปวัดตลอดไปใส่บาตรให้เล่านะ
อ๋อใส่บาตรแล้วเนี่ยบ่ได้เพิ่นก็มาหาเลยมาบอกเลย
แม่น บ่พระน้อยกับพระใหญ่เพิ่นต้องมา คันบ่พระน้อยกับพระใหญ่เพิ่นมาบอก
โอ้ย
ครับอืม
แบบนี้ต้องมาใกล้ๆหัวจอกเนาะ น้องบ่าวแอมเนาะ
ครับครับพ่อเทืองครับ
แบบนี้ต้องมาใกล้ๆหัวจอกจะนี่ถามเส้นหอบทีเดียวเลย
จ้ะ
ครับ
มันใจจักเปอร์เซ็นต์แม่2527
2527ประมาณ50นี่แหละ
ประมาณ50ซะก่อน
เพราะว่า มันก็ยังหลายมือเนาะ
ครับผม
ลางเทื่อมันก็ สิมีเปลี่ยนมีได้เลขใหม่นะ แต่ว่าเลขมากมันก็50 50อยู่ดอก
ครับครับ
จะให้เว้าพื้นมามัก25กับ27เนาะ
จ้ะ
ครับอืม
ก็ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อสลากกินแบ่งออกมาเราก็ลองไปหามาเก็บใบเบิ่งจักใบ2ใบอย่างซี่นะเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ บ่แน่ได้ครับท่านผู้ชม25งวดก่อนดังแห้งร้อยมาออกงวดนี้อีหลีก็เป็นไปได้ได้ครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เฮ้ย
แม่นครับพ่อเทือง
แม่น05งวดที่แล้วซื้อบักหลายทั้งลอตเตอรี่บ่ออกยังมันบ่ออกงวดนี้เนาะ
พ่นบ่ ครับผม
มัน
นี่คุณแม่ตะผู้เพิ่นได้ลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมา3ใบครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสิลองไปลองถามเพิ่นเบิ่งอยู่ว่างวดนี้เพิ่นได้หรือยังเนาะ
แม่ตองแม่ตองพ่อเทือง
แม่ตองบ่
เออ
ครับอัน
อันนี้แม่
ต้อง
นี้แม่ตาแม่ปะแม่ปะ
ตะเนาะโอ้ยบ่เที่ยงก็สับสน แม่ตองครับ
เพิ่นบอกให้ฟังว่าเพิ่นได้มาแต่ไส
อืม
เพิ่นตั้งศาลใหม่เพิ่นก็เลยให้เลขศาลใหม่เพิ่น
อ๋อ
53เลยตัวเดียวเลย
ครับ
มันขึ้นเป็นตัวหนังสือให้เลยเด้
อ๋อ
บัดนี้เงินเฮาก็น้อยนำ
ครับ
จ้
ครับผมค
ขอบคุณคร
า
รับขอบคุณหัลายๆครับแม่
บ
จ้า
ครับ เดี๋ยวบอยอำเภอทงกสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้า จ้า เป็นแนวทางให้โชคให้มานทุกคนจ้า
สาธุสาธุครับ
จ้าจ้า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า
ถ้าลอตเตอรี่ออกมาก็ซื้อไว้จักใบสองใบก่อนนะแม่เนาะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวว่าร่องวันพระหาพ่อหาแม่มาบอกอีกเนาะ
ไปเลย
จ้า
ครับผม เอาไปท่านผู้ชมเนาะก็ลองพิจารณาเองครับผม กับว่าหลายตัวเลขของแม่เล่ากะ2552 2772เนาะแต่ว่าท่านผู้ชมย่านจำบ่ได้เดี๋ยวพระเที่ยงจะเขียนใส่สมุดให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้เนาะเพราะมันเฮาก็ต้นวีคครับผมแต่ว่ามีโอกาสเดินทางมาทั้งจังหวัดศรีเกษก็เลยแวะมาหาคุณแม่เพิ่นเนาะเพิ่นมีดวงมีโชคครับผมงวดที่ผ่านมาก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
จ้า
งวดนี้เขาก็ลองไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับผมบ่แน่ งวดก่อนนี่ดังแห้งครับ25งวดนี้แม่เรามักอาจจะลอยมาออกงวดนี้ก็เป็นไปได้เนาะ ให้ครับเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตัวเลขนำกัน นี่ครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของคุณแม่ปะครับผมที่เพิ่นให้มางวดนี้เป็น2772 2552ครับซึ่งงวดที่ผ่านมานี่โอ้ดังแห้งนะครับท่านผู้ชม2552นี่พอเที่ยงไปติดตามอยู่หม่องได้ก็พอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็บ่แน่แล้วครับอาจจะลอยมาออกเป็นงวดของวันที่1สิงหาคมก็เป็นไปได้เนาะครับผมเนาะว่างวดที่ผ่านมาบ่ออกอาจจะมาลอยงวดนี้ก็ได้ก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงก็มาติดตามใหม่แค่เป็นแนวทางเด้อครับแนวทางของสลากแบ่งรัฐบาลเนาะครับผมเนาะไปมักก็ค่อยจัดคัดให้เบิ่งบุคคลสนุกสนานเนาะครับผมเนาะคลิปนี้พอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอทุกท่าน มีโชคมีลาภตัวเลขของเมตะที่ให้มากงวดนี้ก็ให้พี่ให้น้อง ได้เป็น อาจจะเป็นเลขท้ายของสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าเลข2ตัวล่างเนาะครับผมเนาะให้พี่ให้น้องมันหมานกันสุขทุกคนเด้อครับได้ถูกหวยรวยเบอร์จับเงินแสนเงินล้านกันสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ นี่ครับเห็นบ่ ลูกต้องว่าถือเบิดบ้านบอกคุณแม่งวดที่ผ่านมา
ถือหลายแห้งในบ้าน
ถือหลายแห้งคุณแม่ไปกระจายข่าวเลยแม่นบ่
บอกแต่อ้อมๆแถวนี้
บอกแต่แถวนี้นะมันดังไปเรื่อยเนาะแม่เนาะ เอา จังซี่ล่ะครับคนมีดวงเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภคนอื่นไปนำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นบ่ไว้ผู้เดียวเนาะ
บ่เป็นเงินเฮาเนาะ
ครับผมโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ขอบคุณหลายๆเด้อครับ